ได้แบบห้างสั่นจริงๆเนาะต้าอูล่ะต้าอู ฮู้ฮู้ นั่งยิ้มอยู่นี่แล้วนะครับ อ่ะแล้วนั่งอยู่หัวมุมนะฮะไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเพื่อนแต่งตัวไม่เข้าสีแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้ครับอ้าวนี่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีเขาหน่อยสิ ยืนทักทายทุกๆคนหน่อยสิ นี่ ต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นของประเทศตอนนี้เลย นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวได้กรี๊ดกันแบบใกล้ชิด
โอ้โห คุณผู้ชมคะ จากคลิปดังกล่าวเมื่อสักครู่นะคะ ก็กลายเป็นดราม่าหม้อใหญ่ขึ้นมาในทันทีค่ะ ที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลตอนนี้ ซึ่งก็เป็นการถกเถียงนะคะ ถึงขั้นตอนการทำงานของ เอ็ม ซี ในงานงานหนึ่งค่ะ ที่เหมือนจะเป็นการไม่ให้เกียรติแขกที่มาร่วมงาน โดยชาวเน็ตเองนะคะ ก็มีการโพสต์ในโลกออนไลน์ค่ะ พร้อมกับมีการตั้งคำถามด้วยนะคะ ว่ามีหลายคนอยากเห็นคลิปที่ เอ็ม ซี ในงานเอ่ยถึงคนหนึ่งที่ถูกเชิญมาในงานจัดที่ให้นั่งรวมกับศิลปินได้เดินแบบเหมือนคนอื่นๆ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไม่เหมือนศิลปินคนอื่นๆ เพียงเพราะเขาไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงก็เลยไม่จำเป็นต้องให้เกียรติและมีมารยาทด้วยใช่ไหม ซึ่ง เอ็ม ซี ได้แนะนำศิลปินที่มาร่วมในงานนี้ แต่พอมาถึงน้องแดนน้องคนเล็กจากช่อง YouTube คัลแลน HateBerry งานของ เอ็ม ซี ก็ได้เปิดประโยคบอกว่าอ่านแล้วนั่งอยู่หัวมุมไม่อ่านไลน์กลุ่มเพื่อน แต่งตัวไม่เข้าสีแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้อ้าวที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เอ็ม ซี นะคะก็มีการผายมือไปที่น้องแดน สวัสดีเขาหน่อยสีด้านของน้องแดนเองคุณผู้ชมก็ได้มีการยืนขึ้นนะคะ แล้วก็ยกมือสวัสดี ยืนทักทายทุกๆคนหน่อยน้องแดนก็ได้มีการลุกขึ้นทักทายนี่แหละคุณผู้ชมคะแล้วทีนี้ทางด้านของพิธีกรก็ได้มีการพูดอีกด้วยนะคะ บอกว่าต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นๆของประเทศตอนนี้เลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ถ้ามองอีกมุมนึงนะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นการแนะนำแขกที่มาร่วมงานปกติ อาจจะมีการหยอกการแซวนะคะ แต่ที่มันกลายเป็นประเด็นจนเกิดการตั้งคำถามว่าเพียงเพราะเขาไม่ดังเลยไม่ต้องให้เกียรติเขาหรอ ซึ่งในประโยคสุดท้ายนะคะ ก่อนขอบคุณด้านของ เอ็ม ซี เองเนี่ยก็ยังอวยยศด้วยนะคะ ว่านี่คือเบอร์ต้นๆของประเทศ แต่คนที่ได้ดูคลิปนี้ก็งงค่ะว่าถ้าเขาดังระดับเบอร์ต้นๆทำไม เอ็ม ซี ถึงไม่เอ่ยชื่อน้องแดนเหมือนที่เอ่ยชื่อคนอื่นล่ะ หรือถ้าไม่รู้จักจริงๆในสคริปต์ไม่มีชื่อเลยหรอ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้หลายต่อหลายคนก็อยากรู้ค่ะว่า เอ็ม ซี คนนั้นคือใครนะคะ มีการไปไล่ดูย้อนหลังในเพจของงานวันนั้น ซึ่งก็คือพี่อั๋นภูวนาทคุณผู้ชม ซึ่งชาวเน็ตเองก็ย้อนกลับไปนะคะ เพราะว่าพี่อั๋นเองเนี่ยก็เคยพูดถึงเรื่องค่าตัวของพี่จองคัลแลน จนกลายเป็นดราม่าว่าค่าตัวทำคอนเทนต์สองคนนี้หนึ่งล้านบาท ไม่ใช่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะข้ามาออกรายการและภายในงานเองเนี่ยทางด้านของน้องแดนนะคะคุณผู้ชมก็ได้ใส่ชุดสีม่วงค่ะซึ่งก็ไม่เป็นไปตามสีของงานที่เป็นสีเขียวนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้เองเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายทั้งบอกนะคะว่าฉันเคยชื่นชอบอั๋นภูวนาทแต่บอกเลยคลิปนี้ทำให้เห็นเลยว่าคุณอั๋นก็ไม่ต่างอะไรกับพิธีกรบงบงคนหนึ่งอ่ะพี่อั๋นลืมทำการบ้านหรือเปล่าคะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่าอั๋นเป็นไรก่อนอ่ะไม่อ่านไลน์กรุ๊ปคือพิธีกรหรือเปล่าพูดเพื่อผู้ชายคนนี้อั๋นมาเป็นพิธีกรจริงดิใครจ้างมาครับถ้าอยู่ที่นั่นเราจะตะโกนแบบนี้แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมคะทั้งบอกนะคะว่าปกติชอบพี่อั๋นมากพี่อั๋นดูเป็นคนมีเหตุผลในทุกเรื่องแต่ทำไมงานนี้พี่อั๋นเป็นแบบนี้อ่ะดีเจนุ้ยมาช่วยน้องแดนด่วนเปลี่ยนตัวกลางงานไปเลยพี่อั๋นเอาอีกแล้วนะแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตเองต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้อย่างเยอะแยะมากมายอ่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นว่าหลังจากนี้นะคะเรื่องราวดังกล่าวนี้จะจบลงยังไงจะจบลงไปในทิศทางไหนนะคะทางด้านฝั่งของพี่อั๋นเองเนี่ยมีการออกมาพูดนะคะอธิบายถึงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้ไหมอ่ะอันนี้เราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ